อหังสุขิโตโหมิ ขอให้เราจงเป็นผู้ถึงความสุข นิทุโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อโรโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีโรคอภโยโหมิจงเป็นผู้ไม่มีความกลัว อนันตรายโยโหมิจงเป็นผู้ไม่มีอันตราย อนุปัทโวโหมิจงเป็นผู้ไม่มีอุปสรรคอเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปัจโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนอนีโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพพะทุกขสมุทยาปมุญจามิจงพ้นจากทุกข์จงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ปฏิลัทธสัมปติโตมาวิคัตฉามิจงอย่าได้พรากจากสมบัติที่ตนได้แล้ว หิริสกาโหมาเป็นผู้มีหิริเป็นของของตน หิริทายาโท เป็นผู้มีหิริเป็นทายาท หิริโยนิเป็นผู้มีหิริเป็นแดนเกิด หิริพันธุเป็นผู้มีหิริเป็นเผ่าพันธุ์ หิริปฏิสารโนเป็นผู้มีหิริเป็นที่พึ่งอาศัย ยังหิริงจรามิกำลังประพฤติหิริอันใดไว้ ตัสสาหิริยาทายาโทภ ภ วามีติจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของหิรินั้นๆสืบไป สัพเพโพธิสัตตาโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาภุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นคัพภสยกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาหุนตุยาตโย อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาหุนตุยาตโย ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของพวกเราขอญาติทั้งหลายของพวกเราจงเป็นผู้ถึงซึ่งความสุขเถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์และอาจารย์ ทั้งลูกหลานเหลนโหลนญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งกายธรรมวาจาธรรมวจีธรรม วาทธรรมวจนธรรม มโนธรรมจัตตธรรมในเวรและเทวันพรหมันเขมันเขมรันเขมรัน ปัญญามันพระปัญญามันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน สุขีติกายุกาปมพิเวตนาสีลิสจังวุธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมเหธรรมวทันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติ